สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวนิยายจีนเรื่องฟูมฟักจอมราชัน เป็นของสำนักพิมพ์แจ่มใสมากกว่ารักนะครับ ออกมาจากกันทั้งหมด 2 เล่มแล้ว เล่ม 3เนี่ยจะตามมาเร็วๆนี้นะครับผม ซึ่งราคาต่อปกมันจะอยู่ที่ 489 บาทนะ ซึ่งสำหรับเรื่องฟูมฟักจอมราชันมันจะเป็นเรื่องราวของนางเอกที่มีชื่อว่าอูเซียวเซียว ตัวของอูเซียวเซียวเธอเป็นเจ้าของเอเจนซี่ดังนะครับที่ปลุกปั้งดารามาหลายคน เธอแต่งงานกับดาราหนุ่มคนหนึ่งซึ่งดังมากนะ เพียงแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเด็กในสังกัดเธอและอายุน้อยกว่าเธอ แต่ทีเนี้ยมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็คือว่ามันจะมีข่าวลือว่าตัวของนางเอกหรืออูเสี่ยวเซี่ยวเนี่ยเธอหลอกใช้อีกฝ่ายหนึ่งไม่พอใจอีกฝ่ายก็ปฏิเสธให้อีกฝ่ายรับงานพออีกฝ่ายทำงานมาก็เก็บเงินไว้หมดแล้วทีเนี้ยอีกฝ่ายหนึ่งก็จะมีความรักอยู่กับเด็กคนหนึ่งในออฟฟิศก็คือเป็นคนที่เข้ามาใหม่นะครับเป็นผู้จัดการฝึกหัดที่เข้ามามันก็เลยทำให้เกิดข่าวลือมากมายตัวของนางเอกก็กลายเป็นตัวอิจฉาเป็นนางมารร้ายในสายตาผู้คนเพราะว่าผู้ชายคนนั้นก็เหมือนเป็นซูเปอร์สตาร์อันดับ2นะครับเป็นสามีแห่งชาติอันดับ2แล้วกันมันก็เลยทำให้คนอิจฉาและไม่พอใจนางเอกประกอบกับข่าวที่ออกมามันก็ยิ่งสร้างภาพลบให้กับนางเอกแต่ความเป็นจริงแล้วสาเหตุที่ผู้ชายคนนั้นไม่อยากทำงานมันเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากทำงานจริงๆแล้วเวลาทำงานเลยใช่ไหมเขาก็จะเอาเงินอะไรไปพูดง่ายคือมันเป็นข่าวที่โดนปล่อยออกมาเพื่อที่จะดิสเครดิตนางเอกเพื่อที่หย่ากับนางเอกให้ได้ซึ่งนางเอกก็ยอมหย่าแต่ในวันที่นางเอกหย่าปุ๊บมันจะมีผู้ชายอีกคนนึงโผล่มาซึ่งผู้ชายคนนี้เป็นพระเอกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าเขานะเป็นซุปเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นสามีอันดับหนึ่งของชาติเลยก็ว่าได้เขาเนี่ยหลงรักนางเอกมาแต่ว่านางเอกไม่รักเขาพูดง่ายๆคือในบรรดาคนที่นางเอกปลุกปั้นเนี่ยมันจะมีอยู่2คนตอนที่เข้าวงการใหม่ๆใช่ไหมมันจะมีซุปเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งหรือสามีแห่งชาติอันดับหนึ่งกับสามีแห่งชาติอันดับ2หรือสามีนางเอกใช่ไหมซึ่งคนที่เป็นอันดับ2หรือเป็นสามีของนางเอกใช่ไหมจะรักและเอาใจนางเอกมันก็เลยได้ใจนางเอกไปในขณะที่อีกคนเนี่ยค่อนข้างเย่อหยิ่งนิดนึงแต่เขาแอบรักนางเอกโดยที่ไม่รู้ตัวพอนางเอกทุ่มเทให้กับสามีตัวเองหรือเด็กของตนเองใช่ไหมซุปเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งก็เลยออกไปแล้วในวันที่นางเอกเกิดเรื่องเขาก็กลับมาเพราะว่ามันจะมีบทพันธ์บทหนึ่งก็คือชื่อเรื่องว่าฟูมฟักจอมราชันเป็นบทพันธ์ที่ดังมากแล้วถ้าเกิดนางเอกได้สร้างเรื่องนี้ใช่ไหมมันจะทำให้ธุรกิจของนางเอกที่กำลังตกต่ำเนี่ยฟื้นฟูขึ้นมาซึ่งซุปเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งคนนี้ก็เสนอจะช่วยเหลือในระหว่างที่เขามาพูดกับนางเอกก็คือมีการนั่งรถไปแล้วก็มีการดูบทอะไรพวกนี้มามันประสบอุบัติเหตุมันก็เลยทำให้นางเอกเสียชีวิตแน่นอนว่าซุปเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งหรือสามีแห่งชาติอันดับหนึ่งคนนี้มันก็อยู่ในรถด้วยมันก็ประสบอุบัติเหตุไปพร้อมกันแต่ทีเนี้ยเรื่องมันจะกล่าวถึงนิดนึงก็คือว่าหลังจากที่นางเอกประสบอุบัติเหตุปุ๊บไอ้ผัวนางเอกกับหญิงสาวที่เป็นเด็กในออฟฟิศใช่ไหมสองคนนี้มันก็จะมีข่าวกระแสตีกลับขึ้นมา มีการเปิดเผยความจริงทำให้ทั้งสองเสียชื่อเสียงนะครับทำให้ทุกคนรู้ว่าจริงๆแล้วครับนางเอกเป็นเหยื่อเท่านั้น แต่ทีเนี้ยตัวของนางเอกที่เสียชีวิต นางเอกก็ได้หลุดเข้ามาในนิยายเรื่องฟูมฟักจอมราชัน แต่สิ่งที่นางเอกคาดคิดไม่ถึงก็คือว่าตัวที่นางเอกหลุดเข้ามาเนี่ยมีชื่อว่าโม่เซียวเหนียง ตัวของโม่เซียวเหนียงจริงๆแล้วเธอเป็นตัวประกอบหญิง เป็นตัวร้ายสุดของเรื่องคนหนึ่ง เป็นคนที่จะไปฆ่าผู้หญิงของพระเอกในเรื่องหลายคน มันก็เลยทำให้พระเอกแค้นและฆ่าตัวร้ายหญิงคนนี้ ก่อนจะตายเนี่ยตัวร้ายหญิงคนนี้ก็มีความรู้สึกว่าเขาก็รักพระเอกนะพูดง่ายๆคือมันเป็นโศกนาฏกรรมของตัวร้ายหญิง พอนางเอกหลุดเข้ามาในร่างของตัวร้ายหญิงปุ๊บใช่ไหมเธอก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ให้ได้ อันนี้ต้องบอกก่อนนะนี่เป็นสิ่งที่นางเอกคิด แต่ว่าตัวร้ายหญิงจริงๆคือเป็นลูกนอกสมรสเป็นลูกของอนุ แม่ของเธอเป็นนางงิ้ว แม่ของเธอเนี่ยคือหูซื่อเป็นคนที่เป็นอนุ แล้วก็ไม่ได้เข้าอยู่ในบ้านใหญ่ โดนทิ้งไว้อยู่ที่บ้านหลังหนึ่งคือเป็นบ้านเล็กๆ แล้วก็รับเงินเดือนส่วนไอ้ครอบครัวนี้มันก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น มันก็เลยไม่มีเงินส่งมาให้ครอบครัวของนางเอก เพราะเมียหลวงของพ่อนางเอกได้สั่งพ่อบ้านไว้ว่าให้ตัดการช่วยเหลือครอบครัวนางเอกไม่ให้เงินแม่นางเอก มันก็เลยตามท้องเรื่องเนี่ยก็คือตัวแม่ของนางเอกจะต้องไปขายตัวเพื่อเอาเงินมารักษานางเอก พอนางเอกฟื้นขึ้นมานางเอกก็เลยแก้ไขให้แม่เนี่ยมีรายได้ระดับหนึ่งไม่ต้องไปขายตัว แต่ในระหว่างที่เดินกลับมาในตลาดปุ๊บก็มาเจอเด็กหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเป็นพระเอกของนิยายเรื่องนี้ เป็นพระเอกของเรื่องมีชื่อว่าชูซุยเฟิงตัวของพระเอกชูซุยเฟิงจริงๆแล้วเขาเป็นลูกบุญธรรมของชูเฟิงซึ่งพ่อจริงๆของเขาคือโม่ป่อยอ๋อง ซึ่งโดนน้องชายสังหารแล้วก็แย่งชิงอำนาจไป มันก็เลยทำให้ชูเฟิงซึ่งเป็นพ่อบุญธรรมนะ ช่วยเหลือมาแล้วก็หนีมา แต่ก็ได้รับบาดเจ็บจนใกล้เสียชีวิต พอตัวของนางเอกกับแม่รู้เข้าก็เลยช่วยเหลือไว้ มันก็เลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยมาอยู่ที่บ้าน แต่ทีนี้มันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็คือว่าไอ้ตัวพ่อบ้านเนี่ยก็จะมาหาเรื่อง มันก็มีการใส่ร้ายว่าตัวแม่นางเอกเนี่ยเอาผู้ชายมาอยู่ แล้วหลังจากการแก้ปัญหาปุ๊บเนี่ยจับพลัดจับผลูใช่ไหมมันก็เลยทำให้แม่ของนางเอกได้แต่งงานกับพ่อบุญธรรมของพระเอก มันก็กลายเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งแล้วพ่อเลี้ยงของนางเอกก็เลยตัดสินใจย้ายครอบครัวกลับไปอยู่ที่บ้านเกิด แต่ระหว่างที่ต้องเดินทางไปเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องมีการพลิกล็อกอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าตามเนื้อเรื่องปกติตัวพ่อบุญธรรมจะต้องตาย ตัวของพระเอกจะต้องมาอยู่ที่ตระกูลของนางเอก ซึ่งเป็นบ้านหลักนะ แล้วก็จะไปรักกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นนางเอกคนแรกของพระเอก แล้วคนนี้ก็โดนนางเอกฆ่าด้วย มันก็จะก่อเกิดความแค้นขึ้น แต่พอเรื่องมันพลิกแล้วปุ๊บตัวของพระเอก นางเอก พ่อบุญธรรมพระเอกแล้วก็แม่นางเอกต้องย้ายไปอยู่ที่ตระกูลเดิมของพ่อบุญธรรมก็จะไปเจอลูกสาวของพ่อบุญธรรม ซึ่งคนนี้ก็จะเป็นนางเอกคนที่สองซึ่งตามบทแล้วก็ต้องตายเพราะนางเอกอีก แต่พอนางเอกไปอยู่ก็นางเอกก็ในฐานะพี่คนโต ก็ต้องดูแลน้องๆสองคน นางเอกจะอายุมากกว่าน้องสาวซึ่งเป็นลูกของพ่อบุญธรรมเนี่ยประมาณสัก2ปีหรือปีหนึ่งนะ ในขณะเดียวกันก็จะอายุมากกว่าพระเอกประมาณ4ปี นางเอกที่มีประสบการณ์จากชาติที่แล้วมาก็คือโดนเด็กในสังกัดหลอกก็เลยตั้งปณิธานว่าจะไม่แต่งกับผัวเด็กอย่างเด็ดขาดมันก็เลยทำให้นางเอกมีความรู้สึกว่าเธอไม่แต่งงานก็ได้นะแต่แต่งงานก็ต้องแต่งงานกับคนที่อายุเท่ากันหรืออายุมากกว่าเท่านั้นแล้วพระเอกก็เป็นเด็กแสบด้วยมันก็เลยทำให้นางเอกไม่คิดอะไรนอกจากอีกฝ่ายหนึ่งเป็นน้องชายเท่านั้นแต่ว่าพระเอกเนี่ยคิดนะแอบกันท่าผู้ชายคนอื่นมาตลอดแต่ก็ไม่ได้แสดงออกอย่างโจ่งแจ้งทีนี้มันก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวนางเอกนะคนนี้ก็เข้ามาเรียนที่จวนของนางเอกเพราะว่าตัวพ่อของนางเอกเนี่ยพอกลับไปอยู่ที่บ้านเดิมก็โดนพี่สะใภ้เนี่ยโกงไม่มีสมบัติก็เลยออกมาในเมืองแล้วก็มาทำการค้าอาศัยเส้นสายก็มีเงินแล้วก็ตั้งสำนักศึกษาขึ้น มันก็จะมีคนรู้จักเนี่ยเอาลูกศิษย์มาฝากซึ่งคนคนนี้นะครับนางเอกดูแล้วโอเคคนคนนี้นะเป็นพระรองเป็นผู้ช่วยของพระเอกในอนาคตมีความแค้นกับนางเอกเหมือนกันก็คือถ้าตามบทพันเดิมของนิยายคนคนนี้จะโดนนางร้ายในนิยายย่ำยีหรือก็คือตัวนางเอกย่ำยี ทำให้เสียชื่อเสียงแล้วก็เปลี่ยนจากความรู้สึกอัปยศมาเป็นความแค้นมาช่วยพระเอกในการจัดการนางเอกแต่คนคนนี้มากลับมาหลงรักนางเอกตอนแรกนางเอกก็มั่นด้วยไม่คิดอะไรแล้วก็มีสัญญาว่าอีก3ปีจะแต่งงานเพราะว่าอีกฝ่ายพ่อตายในเวลาเดียวกันตัวพ่อของนางเอกเนี่ยพอรู้ว่าลูกสาวหรือว่าตระกูลโดนดูถูกเพราะเป็นพ่อค้าก็ได้อาศัยเส้นสายที่มีเข้ามาที่เมืองหลวงแล้วก็ทำงานเป็นขุนนางได้แต่ในตอนที่ทำงานเป็นขุนนางเขาได้ช่วยองค์รัชทายาทจนได้รับบาดเจ็บมันก็เลยทำให้ได้การเลื่อนขั้นมีการช่วยตัวร้ายของเรื่องคือตัวของเซียวเยียนเหอตัวของเซียวเยียนเหอเนี่ยเป็นตัวร้ายที่สุดของเรื่องคือเป็นคู่ปรับของพระเอกเลยซึ่งในการช่วยตัวร้ายคนนี้ใช่ไหมมันทำให้ตัวร้ายคนนี้ขาไม่พิการนางเอกก็คิดว่าเนื้อเรื่องมันควรจะเปลี่ยนไปแล้วแต่ทีเนี้ยตอนที่นางเอกต้องไปสุงสิงกับตัวร้ายคนนี้แม่ไอตัวร้ายคนนี้มันก็หลงรักนางเอกมันก็พยายามกันท่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการใส่ร้ายคู่หมั้นของนางเอกซึ่งเป็นพระรองใช่ไหมเอาสาวใช้ไปหลอกลวงให้มีอะไรกันมีการเปิดเผยพูดง่ายๆคิดว่าพอนางเอกโดนถอนมาเรียบร้อยแล้วมันก็จะได้นางเอกอันนี้นี่คือสิ่งที่ตัวร้ายคิดแต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือเรื่องนี้มันเข้าทางพระเอกพูดง่ายคือพระเอกทำใจแล้วว่านางเอกต้องแต่งงานกับคนอื่นแต่อยู่นางเอกก็โดนถอนมั่งเขาก็ดีใจแต่เขายังเก็บอาการอยู่ไม่บอกอะไรใครๆก็ไม่คิดอะไรคิดว่าเป็นแค่น้องชายที่รักพี่สาวจนกระทั่งมันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็คือองค์ชายรองทนไม่ไหวก่อกบฏขึ้นสังหารองค์ชายใหญ่หรือทายาทในเวลาเดียวกันตัวร้ายของเรื่องซึ่งไม่ได้อยู่ฝั่งองค์ชายรองต้องการที่แสดงความภักดีต่อฮ่องเต้ก็โดนองค์ชายรองทำร้ายจนขาพิการแน่นอนว่าตรงนี้ใช่ไหมตัวพ่อของนางเอกก็ได้ช่วยเหลือฮ่องเต้ออกมาได้ตัวพระเอกก็ไปช่วยพ่อกับฮ่องเต้กลับมาอีกรอบนึงมันก็เลยทำให้ตัวของพระเอกนายกกองทัพเข้าไปคุมอำนาจให้ได้เรียบร้อยทำให้บ้านเมืองกลับมาเป็นสงบสุของค์ชายใหญ่เสียชีวิตองค์ชายรองโดนประหารพ่อของนางเอกที่ช่วยเหลือฮ่องเต้ก็ได้รับบำเหน็จบำนาญกลายเป็นขุนนางรู้ใจฮ่องเต้ ตัวของพระเอกก็ฟื้นฟูในฐานะลูกชายของโม่เป่ยอ๋องฮ่องเต้ก็พยายามจะส่งเสริมพระเอกเพื่อที่จะให้พระเอกไปต่อสู้กับอาตนเองส่วนตัวร้ายใช่ไหมมันก็ขาพิการซึ่งตรงนี้มันทำให้นางเอกตระหนักรู้เลยว่าไม่ว่าเธอจะหลีกเลี่ยงบทประพันธ์เดิมของนิยายเท่าไหร่ก็ตามแต่ในเรื่องต่างๆเนี่ยมันจะพยายามกลับมาในเรื่องเดิมมันทำให้ตัวร้ายพิการมีจิตใจที่บิดเบี้ยวแต่สิ่งที่นางเอกคาดคิดไม่ถึงก็คือพระเอกที่ควรจะไปได้กับบรรดานางเอกทั้งหลายแหล่ทั้ง7คนนะครับเพราะเป็นนิยายแนวฮาเร็มใช่ไหมปรากฏว่าพระเอกกลับมาหลงรักนางเอกแล้วมาขอสมรสพระราชทานจากฮ่องเต้ให้นางเอกต้องมาแต่งงานเพราะนางเอกที่พลาดการแต่งงานหลายครั้งจากฝีมือตัวร้ายเนี่ยมันทำให้นางเอกอายุ20แล้ว
ถือว่าเลยวัยแต่งงานไม่มีใครมาสู่ขอ
ตอนแรกนางเอกก็ไม่คิดอะไรคิดว่าเธอไม่แต่งงานก็ได้แค่มีเงินก็พอแต่พอพระเอกขอพระราชทานสมรสมานางเอกก็ปฏิเสธไม่ได้พ่อเลี้ยงนางเอกก็ปฏิเสธไม่ได้ถึงแม้ว่าตอนแรกจะคัดค้านพระเอกไม่ให้แต่งงานกับนางเอกก็ตามแต่พอเป็นสมรสพระราชทานแล้วไม่สามารถคัดค้านได้มันก็เลยทำให้พระเอกกับนางเอกเป็นคู่มั่นกันหลังจาก1ปีผ่านไปเมื่อหมดกำหนดไว้ทุกองค์และทายาทแล้วนางเอกกับพระเอกต้องแต่งงานกันแต่เนี้ยมันก็จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นในราชสำนักมีกลุ่มก้อนที่ต้องการจะช่วงชิงอำนาจระหว่างองค์ชาย3กับบุตรชายขององค์ชายทายาทที่เสียชีวิตมันก็จะมีการคาหน้ากันตรงนี้มีการใส่ร้ายมันก็เลยทำให้เรื่องราวของนางเอกที่เป็นบุตรธรรมเปิดเผยมาเรื่องราวแม่ที่เป็นนางแสดงงิ้วเปิดเผยมา ในขณะเดียวกันตัวพ่อเลี้ยงนางเอกซึ่งอยู่ในเมืองหลวงก็พยายามที่จะรักษาอำนาจก็มีการส่งจดหมายมาให้พระเอกพาตัวนางเอกไปที่โม่เป่ยเพราะว่าปล่อยไว้จะเป็นอะไรพระเอกก็มาพาตัวนางเอกไปที่โม่เป่ยโดยที่นางเอกไม่ยินยอมนะแต่ก็คือจับใส่ลงมาแล้วพาไปนะครับในเรื่องประมาณ2เล่มเนี่ยมันก็จะจบประมาณนี้นะสำหรับเรื่องฟูมฟักจอมราชัน ซึ่งสำหรับเรื่องฟูมฟักจอมราชันนะมันมีด้วยกันทั้งหมด4เล่มจบนะครับเรื่องนี้มันเป็นผลงานของนักเขียนที่ผมชอบนะเรียกได้ว่าเป็นนักเขียนที่ชอบอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ก็คือคนเขียนวาสนาคนเขาซ่อนรักชายยาลับซ่อนกินเกิดใหม่คืนหายนะเดิม อาจารย์มารหวนพบอะไรพวกนี้ก็คือจะเป็นผลงานของนักเขียนท่านนี้ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่านักเขียนท่านนี้ถ้าเกิดเป็นผลงานเก่าๆใช่ไหมสิ่งที่เขาพยายามจะเล่นก็คือเล่นเกี่ยวกับความทรงจำก็คือนางเอกจะมีมุกความจำเสื่อมอะไรพวกนี้ใช่ไหมจะใช้เรื่องนั้นมากกว่าแต่พอเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแรกที่เล่นเกี่ยวกับการทะลุมิติเข้ามาในนิยาย มันเลยให้ความสนใจถึงแม้ว่าใครจะบอกว่าการทะลุมิติเข้ามาในนิยายในยุคนี้ใช่ไหมมันเป็นนิยายที่เกิดมีหลายเรื่องแล้วที่เล่นเราอ่านมาหลายเรื่องแล้วก็จริงแต่ว่าพอนักเขียนที่เราชอบเพิ่งจะมาเล่นเรื่องนี้ครั้งแรกก็คือเรามีโอกาสได้อ่านครั้งแรกใช่ไหมมันเลยทำให้เราสนใจมีความรู้สึกเฮ้ยมันน่าสนุกน่าติดตามนะแล้วมันก็ไม่ผิดหวังจริงๆเพราะว่าในเรื่องนี้นะครับผมมันก็จะมีมุกของคนที่หลุดเข้ามาจริงๆมันจะมีการกล่าวถึงปมในอดีตมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นซึ่งนางเอกเนี่ยมีความรู้ของชาติเดิมแต่ความรู้เนี่ยมันช่วยอะไรมากไม่ได้แค่อาศัยการอ่านคนเป็นอาศัยการจัดการอะไรนิดหน่อยเกี่ยวกับการทำธุรกิจได้แต่เธอต้องมาต่อสู้กับบทประพันธ์ของนิยายที่ไม่ว่านางเอกจะนิ่นดีไปทางไหนก็ตามใช่ไหมตัวบทประพันธ์เนี่ยมันก็พยายามที่จะเดินเข้ารูปเข้ารอยเหตุการณ์หลายๆอย่างมันจะพยายามเกิดขึ้นให้ตรงกับบทประพันธ์มากที่สุดก็คือพูดง่ายๆคือมันมีอำนาจของคนเขียนมีอำนาจของบทประพันธ์เนี่ยพยายามจะทำให้เนื้อเรื่องมันโดนล็อกไปสู่จุดจบ ซึ่งนางเอกก็หวาดกลัว เพราะนางเอกกลัวตายแต่ตอนนี้นางเอกกลายเป็นคนรักของพระเอกผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งก็คือพระเอกใช่ไหมจะมีใบหน้าเหมือนกับซุปเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งซึ่งเป็นคนที่มาช่วยเหลือนางเอกในก่อนที่นางเอกจะรถคว่ำซึ่งตรงนี้มันก็เลยทำให้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าตัวของพระเอกแล้วจริงๆเนี่ยที่ไม่เดินตามบทประพันธ์เนี่ยเขามีความทรงจำของสมัยชาติก่อนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะอันนี้เป็นการคาดเดามันก็เลยทำให้เรื่องนี้มันมีความสนุกมีลุ้นตรงนี้นางเอกต้องต่อสู้กับโชคชะตาที่โดนกำหนดมาถึงแม้ว่านางเอกจะหลีกเลี่ยงได้ครั้งหนึ่งแต่พอปล่อยไปสักพักปุ๊บในเรื่องว่ากลับเข้าสู่รูปเข้ารอย
เพื่อดำเนินตามต้นฉบับของนิยาย
บางเรื่องมันแก้ไขได้บางเรื่องยังแก้ไขไม่ได้โดยเฉพาะเกี่ยวกับตัวร้ายตัวร้ายที่คิดว่าช่วยเหลือได้แล้วปรากฏว่ากลับกลายเป็นตัวร้ายแบบเดิมขาพิการนิสัยวิปริตโหดร้ายอะไรประมาณนี้เพียงแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือ
ปกติจะใช้ประโยชน์จากนางเอกในฐานะเครื่องมือ
กลายมาเป็นหลงรักนางเอกพยายามจะช่วงชิงนางเอกให้ได้อันนี้นี่คือสิ่งที่แตกต่างแล้วสิ่งที่แตกต่างจากบทประพันธ์เดิมอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของพระเอกตัวของพระเอกถ้าเป็นตามบทของนิยายมันจะเป็นผู้ชายสายฮาเลมมีเมียไปทั่วประมาณ7หรือ8คนที่ซ้ำไปแต่พอมาในเรื่องนี้มันกลายเป็นคนรักเดียวใจเดียวแล้วมารักนางเอกซึ่งเป็นนางร้ายในบรรดาผู้หญิงทั้งหมดของพระเอกนิยายใช่ไหมจะไม่มีนางเอกคือจะไม่ได้รักนางเอกเลยนางเอกเป็นตัวร้ายที่เขาฆ่าด้วยซ้ำไป
แต่เรื่องนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ว่านางเอกกลายเป็นรักเดียวของเขา
นางเอกไปแทนที่นางเอกอันดับหนึ่งในนิยายซึ่งนางเอกอันดับหนึ่งในนิยายใช่ไหมเป็นสาวขี้โลกนะครับก็มาหลงรักพระเอกจริงแต่ว่าพระเอกก็ไม่ได้สานสัมพันธ์อะไรด้วยมองผ่านๆไปเฉยมันก็เลยทำให้เรื่องนี้มันมีความสนุกและมีความแตกต่างกันคือตัวของนางเอกซึ่งอ่านนิยายมาแล้วใช่ไหมก็จะมีการสปอยฉากของนิยายไปในบางเรื่อง แล้วนางเอกก็ต้องพยายามแก้ไขในเวลาเดียวกันก็แก้ไขได้แต่บางอย่างก็กลับเข้ามาตรงกับนิยายซึ่งมันจะเป็นปัญหาให้กับนางเอกอย่างมากมายในบรรดานั้นก็จะมีผู้หญิงอีกหลายคนนะครับโดยเฉพาะคนที่รออยู่อีก 2-3 คนเนี่ยจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้พระเอกรักและช่วยเหลือพระเอกในการครองแผ่นดินไม่ว่าจะเป็นคนที่ได้ชื่อว่าเป็นหญิงสาวที่ชาญฉลาดที่สุดแน่นอนนางเอกก็ไม่คิดจะไปสู้กับอีกฝ่ายหนึ่งเพราะนางเอกก็ไม่ได้มีสติปัญญาระดับนั้นเพราะอย่างมากนางเอกก็เก่งกาจแค่ด้านธุรกิจดูแลการค้าอะไรพวกนี้เท่านั้นไม่สามารถช่วยเหลือคิดแผนการรบอะไรพวกนี้ได้อยู่แล้วนะครับมันก็เลยทำให้เรื่องที่มันจะมีต่อไปเนี่ยมันทำให้เราลุ้นว่ามันจะเป็นบทสรุปยังไงลุ้นว่านางเอกจะได้หลุดออกจากนิยายหรือเปล่าแล้วตัวพระเอกจะเป็นคนเดียวกับซูเปอร์สตาร์ที่หลุดเข้ามาในนี้ด้วยหรือเปล่ามันก็เลยทำให้เรื่องนี้มันมีความสนุกและมีจุดลุ้นหลายๆจุดนะทั้งความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกทั้งตัวละครที่โผล่เข้ามาจะช่วงชิงใจของพระเอกได้หรือเปล่าทั้งตัวร้ายที่หลงรักนางเอกจะวางแผนอะไรอีก มันมีตัวประกอบหลายๆตัวเนี่ยเข้ามาบางครั้งตัวร้ายไม่ได้คิดร้ายนางเอกแต่ว่าคนรอบข้างเนี่ยคิดร้ายก็อาศัยสิ่งที่รู้มาทำร้ายนางเอกอย่างเช่นชาติกำเนิดของนางเอกที่โดนเปิดโปงมาที่มีแม่เป็นนางงิ้วใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยเป็นแม่ตัวร้ายเป็นคนบอกทุกคนเพื่อที่จะดิสเครดิต ซึ่งตัวร้ายก็ไม่ชอบนะเพราะว่าการที่เรื่องนี้มันโดนเปิดโปงทำให้นางเอกโดนรับตัวไปเร็ว1ปีมันก็เลยทำให้ตัวร้ายเซ็งแทนที่จะมีเวลา1ปีในการแยกพระเอกกับนางเอกออกจากกันกลายเป็นว่าไม่สามารถทำได้ตรงนี้ใช่ไหมมันก็เลยทำให้เรื่องนี้มันมีจุดสนุกและก็มีจุดที่ลุ้นแตกต่างจากหลายเรื่องที่ตัวร้ายเนี่ยร้ายจริงๆทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครองนางเอกเพียงแต่ตัวร้ายในเรื่องนี้มันเป็นตัวร้ายที่คิดดีต่อนางเอกรักนางเอกเราก็ต้องลุ้นอีกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงความคิดนี้หรือเปล่าถ้าเรียกเทียบกับพระเอกกับตัวร้ายใช่ไหมเผลอๆตัวร้ายเนี่ยอาจจะนิสัยดีกว่าพระเอกด้วยซ้ำไปเพราะพระเอกเนี่ยจ้องจะเอานางเอกอย่างเดียวฉวยโอกาสก็จูบฉวยโอกาสก็ลวนลามในขณะที่ตัวร้ายนะครับชอบนางเอกแต่ก็ยังเก๊กยังวางท่าอยู่ก็เลยเจอพระเอกฆ่าไปแดกอันนี้คือความสุขในการอ่านใช่ไหมส่วนตัวของนางเอกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวของนางเอกเนี่ยเรื่องนี้ไม่ได้ฉลาดไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายนะเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะอาศัยการแก้ปัญหาอาศัยประสบการณ์การทำงานเนี่ยสามารถศึกษาเรื่องราวอ่านคนออกเวลามีปัญหาหรือมีเรื่องราวเข้ามาเธอจะค่อยๆคิดแล้วค่อยๆหาวิธีที่สุดในการแก้ไขอันนี้คือตัวนางเอกแม้กระทั่งเรื่องราวของความรักกับพระเอกต้องบอกก่อนว่าตัวของนางเอกมีความรู้สึกว่าในเมื่อแก้ไขไม่ได้ก็ปล่อยไปตามดวงแล้วกันคิดซะว่าแต่งงานกับพระเอกไปตามหน้าที่ถึงเวลาพระเอกมีคนใหม่เธอก็จะได้หย่าทันทีอันนี้นี่คือความรู้สึกของนางเอกก็คือในเมื่อเรื่องที่มันแก้ไขไม่ได้เธอก็ต้องปล่อยไป
แต่เธอก็ยังมีการเตรียมใจรอไว้
ซึ่งเธอก็มีความคิดว่าถ้าพระเอกเบื่อเธอแล้วเธอก็ยอมหย่าแต่โดยดีจะไม่หาเรื่องแค่ไปอยู่สำนักนางชีก็ได้อันนี้นี่คือสิ่งที่นางเอกคิดถ้าคิดว่าต่อไปจะมีผู้หญิงเข้ามานางเอกก็ไม่สนใจเพราะคิดว่าถ้าเกิดดำเนินตามเนื้อเรื่องไปใช่ไหมมันจะมีผู้หญิงเข้ามาเธอก็จะปล่อยวางถ้าผู้หญิงคนนั้นต้องการอำนาจในการบริหารธุรกิจต้องการอำนาจในการดูแลจวนเธอก็จะมอบให้เพราะเธอรู้แล้วว่าตัวตนของเธอกับพระเอกนะครับมันอยู่ด้วยกันไม่ได้อันนี้นี่คือสิ่งที่นางเอกคิดตามนิยายต้นฉบับมันก็เลยทำให้นางเอกปล่อยวางระดับหนึ่งก้าวทีละ step step ไปนะครับคอยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นหาคำตอบที่ดีที่สุดให้กับชีวิตอันนี้นี่คือตัวนางเอกเรียกได้ว่าเป็นคนที่วางแผนรับมือเป็นทีละ step step นะในเวลาเดียวกันตัวของพระเอกนะต้องบอกก่อนว่าตัวของพระเอกเนี่ยเป็นพวกร้ายลึกวางแผนอะไรละเอียดรอบคอบและชั่วร้ายเขาสามารถกำจัดศัตรูของตัวเองได้อย่างง่ายดายโดยที่นางเอกไม่รู้ตัวพอนางเอกรู้สึกตัวเฮ้ยตัวนี้มันโดนกำจัดไปแล้วเหรอมันจะมีองค์หญิงคนนึงมั้งที่เป็นท่านหญิงนะพยายามจะมาหาเรื่องนางเอกเพราะกลัวว่านางเอกจะไปแย่งผู้ชายของลูกสาวตนเองไม่ว่าจะเป็นตอนแรกเป็นตัวร้ายก็ส่งคนมาจัดการนางเอกก็โดนแก้ปัญหาไปพอตัวท่านหญิงท่านนี้หมายปองพระเอกพระเอกก็จัดการอีกฝ่ายไปให้เรียบร้อยพูดง่ายคือนางเอกมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ท่านหญิงกับบุตรสาวที่คิดจะเล่นงานนางเอกก็โดนพระเอกจัดการไปเรียบร้อยแล้ว
อันนี้นี่คือลักษณะของพระเอกซึ่งลักษณะของพระเอกต้องบอกก่อนว่าพระเอกเป็นคนรักจริงในเรื่องเนี่ยมันจะมาในลักษณะที่เรียกว่าเป็นน้องชายมาหยอกล้อพี่สาวแต่จริงๆเนี่ยเขารักนางเอกโดยที่นางเอกคิดว่าเป็นน้องชายคิดว่าน้องชายมาเสร็จด้วยแต่จริงๆแล้วนะตัวของพระเอกใช่ไหมก็คือเนียนเข้ามาเรื่อยๆพูดตรงๆก็คือให้นางเอกปฏิบัติให้นางเอกดูแลในฐานะน้องชาย มันก็เลยทำให้นางเอกไม่รู้ตัวว่าเขารักเธอมารู้สึกตัวอีกทีอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกจะเอานางเอกเป็นเมียเรียบร้อยแล้วนางเอกก็ปฏิเสธ ปฏิเสธไปก็ไปขอสมรสพระราชทานมา
จนนางเอกปฏิเสธไม่ได้
อันนี้คือลักษณะของพระเอกก็คือทำบีบคั้นให้นางเอกไม่สามารถปฏิเสธได้จนสุดท้ายเธอต้องแต่งงานกับพระเอกคืออยู่ในช่วงที่รอแต่งงานนะคือพระเอกในเรื่องนี้เป็นคนรักจริงในขณะที่นางเอกยังไม่รักพระเอกแต่คิดว่าตกกระไดพลอยโจรแต่งงานไปอันนี้นี่ความสัมพันธ์ของคู่ในช่วง2เล่มแรกสีสันอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวร้ายเซียวเยี่ยเหอนะครับตัวนี้ถ้าเกิดปกติเป็นนิยายทั่วๆไปใช่ไหมถ้าเป็นตัวร้ายเนี่ยก็จะโหดร้ายชั่วร้ายแล้วก็พยายามที่จะช่วงชิงนางเอกทำทุกวิถีทางใช่ไหมแต่ว่าในเรื่องนี้กลับแตกต่างก็คือเขาพยายามที่จะช่วงชิงนางเอกก็จริงเพียงแต่ว่าทำในรูปแบบที่ว่าจะไม่ทำให้นางเอกเสียหายแม้จะกุมความลับไว้มากมายก็ตามไม่คิดจะใช้ข่าวลือหรือข่าวที่เลวร้ายทำให้นางเอกเสื่อมเสียคนที่ปล่อยข่าวส่วนมากจะเป็นคนรอบตัวเขาที่รับรู้เรื่องนี้มันก็เลยทำให้ตัวนี้เป็นตัวละครที่รักจริงนะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าในภายหลังเนี่ยเขาจะชั่วร้ายหรือเปล่าไม่รู้เพราะถ้าเกิดเป็นตามบทประพันธ์เดิมใช่ไหมตัวละครตัวนี้จะเป็นพวกผู้ร้ายโรคจิตเพราะว่าขาพิการแต่ในนี้ถึงแม้ว่าขาพิการถึงแม้ว่าเขาจะโหดร้ายแต่โดยรวมเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะรักนางเอกจริงมันก็เลยทำให้เรื่องนี้มันมีสีสันของตัวร้ายด้วยนอกจากตัวพระเอกกับนางเอกแล้วถ้าพูดถึงตัวละครอื่นๆใช่ไหมที่เป็นตัวประกอบมันก็จะมีสีสันตัวแม่ก็จะมีบุคลิกแบบหนึ่งตัวพ่อเลี้ยงนางเอกก็จะมีบุคลิกแบบหนึ่งน้องสาวของนางเอกที่เป็นลูกของพ่อเลี้ยงใช่ไหมก็จะมีบุคลิกแบบหนึ่งตัวนี้บุคลิกไม่ค่อยพัฒนานะเป็นพวกปากร้ายแต่ก็เหมือนกับว่าเป็นพวกปากร้ายแต่ว่าไม่ได้คิดร้ายกับนางเอกอันนี้เป็นต้นมันจะมีบุคลิกของตัวละครเหล่านี้ส่วนบุคลิกรองๆนะครับพวกเรียกว่าอะไรนะอุปสรรครายย่อยของนางเอกเนี่ยมันก็จะมาเร็วไปเร็วก็คือพระเอกจัดการให้หมดนางเอกแทบไม่ต้องทำอะไรก็มีมันก็เลยทำให้เรื่องนี้สิ่งที่ลุ้นก็คือว่าลุ้นว่าพระเอกจะทำยังไงก็ได้ให้นางเอกรักนางเอกจะรักพระเอกเมื่อไหร่ปริศนาของพระเอกมันจะมีการเฉลยไหมว่าเขาเนี่ยใช่ซูเปอร์สตาร์ที่ทะลุมิติมาหรือเปล่าบทสรุปของเรื่องราวนะครับว่าตัวร้ายจะจบแบบไหนเพราะต้องยอมรับจริงๆว่าตัวร้ายตัวนี้ถึงแม้ว่ามันจะโหดร้ายนะแต่จากที่อ่านมา2เล่มเนี่ยมันเกลียดไม่ลงส่วนตัวละครอื่นๆที่โผล่มาเนี่ยเราก็พอจะคาดเดาจุดจบได้อยู่แล้วว่ามันจะจบยังไงไม่พูดถึงตายนะแต่พูดถึงว่ามันจะมีบทสรุปยังไงตัวละครที่ยังไม่โผล่มามีการกล่าวถึงก็คาดเดาว่าจะมีบทบาทยังไงมาเลยทำให้เรื่องนี้มันสนุกและน่าติดตามทีนี้มาพูดถึงผลงานของนักเขียนท่านนี้นะครับถ้าเกิดใครอ่านผลงานของนักเขียนท่านนี้มาใช่ไหมเราก็จะรับรู้ว่าคือนักเขียนท่านนี้ก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราคาดไม่ถึงสอดแทรกเข้ามาอะไรที่เราคาดว่ามันจะเป็นแบบนี้นะมันก็อาจจะมีการพลิกแต่แน่นอนนะครับว่าไอ้บทสรุปที่สุขสมพระเอกกับนางเอกได้กันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็คือน่าจะจบแบบนั้นอยู่แล้วมันเลยทำให้ตรงนี้สบายใจแต่ว่ามันก็จะมีรายละเอียดมีปลีกย่อยเล็กน้อยครับที่ทำให้เราอ่านเรามีความรู้สึกสนุกและลุ้นนะครับว่ามันจะมีการพลิกอะไรนี้น้อยไหมถือว่าเป็นสีสันของเรื่องทำให้อ่านสนุกส่วนสำนวนการแปลเรื่องนี้ก็บอกแล้วไงว่าถ้าเกิดเป็นของแจ่มใสเป็นของมากกว่ารักมันเป็นสำนวนการแปลที่เราคุ้นชินอยู่แล้ว คำผิดนะใน2เล่มนะครับไม่เจอมันก็เลยทำให้เราอ่านได้ลื่นไหลอ่านสนุกการเขียนของคนเขียนคนนี้มันก็มีลีลามีชั้นเชิงของเขา มีมุกที่สอดแทรกเข้ามาทำให้เราคาดไม่ถึง มันเลยทำให้เราอ่านและลุ้นไปนิดๆนะ มันก็ทำให้เรื่องนี้มันสนุกและชวนติดตาม ประกอบกับการแปลที่ลื่นไหล สำนวนตามยุคสมัย มันเลยทำให้เราอ่านสนุก ยิ่งอ่านยิ่งชวนติดตามนะครับ ไม่สะดุดไม่ติดขัดอะไรเลย มันก็เลยทำให้เรื่องนี้นะ ผมให้แรง A บวกนะครับผมสำหรับเรื่องฟูมฟักจอมราชัน ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ สำหรับเรื่องฟูมฟักจอมราชันนะครับผมถ้าเกิดใครติดตามผลงานของนักเขียนท่านนี้มาก่อนนะไม่ว่าจะเป็นซ่อนรักชายาลับเกิดใหม่คืนฐานะเดิมหรือแม้กระทั่งอาจารย์มารหวนภพใช่ไหมเราก็จะได้พบกับลีลาการเขียนหรือสไตล์การเขียนที่ถึงแม้ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องเดิมๆพล็อตเรื่องเดิมๆก็ตามแต่ว่ามันจะมีมุกมีเรื่องราวมีอะไรนิดๆหน่อยครับที่ทำให้เราอ่านสนุกและชวนติดตามที่คาดไม่ถึงนิดๆนะถึงแม้ว่าบทสรุปเราจะรู้อยู่แล้วนะครับพระเอกกับนางเอกเรื่องนี้ต้องบอกก่อนนะว่าพระเอกเป็นฝ่ายรักนางเอกในขณะที่นางเอกยังไม่รู้สึกอะไรกับพระเอกค่อนข้างที่จะหวาดระแวงคนที่อายุน้อยกว่าด้วยเพราะปมในอดีตมันก็เลยทำให้ตัวของพระเอกต้องใช้ความพยายามในการทำให้นางเอกรักเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกเพราะนักเขียนคนนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะเขียนเกี่ยวกับความทรงจำโดยเฉพาะความทรงจำของนางเอกที่มักจะเสื่อมมีมุกทำให้ความจำเสื่อมจำอะไรไม่ได้แล้วก็ใช้พล็อตนั้นในการเล่นแต่ว่าเรื่องนี้แปลกก็คือเป็นเรื่องแรกที่เขาใช้มุกทะลุมิติเข้ามาในนิยายมันเลยทำให้มีความสุขและน่าสนใจและพออ่านไปแล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าถึงแม้ว่าเรื่องนี้มันจะใช้พล็อตซ้ำกับหลายๆเรื่องที่เราเคยอ่านของนักเขียนท่านอื่นก็ตามแต่พอมาอยู่ในมือนักเขียนคนนี้ใช่ไหมมันกลับทำให้เรารู้สึกสนุกและชวนติดตามนะครับเพราะมันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่แตกต่างจากนักเขียนท่านอื่นนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ